สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม The Spike Volleyball Story นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหาลูก volleyball ต่อวันนะ ย้ำอีกทีว่าต่อวัน เพราะฉะนั้นผมจะไม่นับ Achievement ไม่นับ Story Mode แล้วก็ไม่นับ Enter Tournament ด้วย เพราะว่า Enter Tournament เนี่ยมันไม่ใช่ต่อวันนะ มันเป็นการแบบฟาร์มได้เรื่อยๆ แล้วแต่คนนะครับ ถ้าว่างตอนไหนมาเล่นได้ตลอดอะไรประมาณเนี้ย แต่ต่อวันเท่าที่ผมบอกเนี่ยคือทำได้แค่ต่อวันเท่านั้น แล้วก็ทำได้แค่แบบ วันหนึ่งจำกัดอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าได้ลูก volleyball เยอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมจะ เอาง่ายๆคือมันเป็นคลิปที่ผมจะสอนวิธีการแบบอะไรเขาเรียกอะไรนะ1วันควรทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือคลิปใจความสำคัญของคลิปนี้เนาะ1วันควรทำอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือวิธีการหาลูก volleyball นั่นเองงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไม่เป็นการรอช้านะ จุดแรกเลยนะครับคือการดูโฆษณาครับผมนะดูโฆษณาเนี่ยเราสามารถดูได้10ครั้งตอนนี้ผมดูได้4ดูได้ถึง3ครั้งแล้วใช่ปะถ้าผมดูครั้งที่4ก็จะไปครั้งที่5ต่อนะครับซึ่งเราสามารถทำได้ถึง10ครั้งนะถ้านับรวมเนี่ย2บวก2 3บวก3บวก3 4บวก4บวก4บวก5บวก5เนี่ยถ้าผมรวมอันนี้ดูด้วยตาเปล่านะ35ลูกถูกปะถ้าผมคำนวณผิดบอกได้นะครับ35ลูกใช่ไหมอันนี้ก็คือในส่วนของ การดูโฆษณานะครับต่อวันเท่านั้นซึ่งควรทำมากๆครับ35ลูกโคตรเยอะนะทำเอาจริงป่ะถึงมันจะสุ่มแบบกาชาไม่ได้อะแต่ว่าถ้าสะสมไปเรื่อยๆอะมันก็สุ่มได้แบบหลายครั้งถูกป่ะ35ลูกบวก35ลูกบวก35ลูกไปเรื่อยๆต่อวันต่ออาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าทำไปเรื่อยๆแบบเราทำไปเรื่อยๆจริงๆอะเราได้ลูก volleyball เนี่ยเป็นพันนะ หลายร้อยเหมือนกันนะเกือบพันก็เป็นก็ได้นะถ้าเราฟาร์มแบบไม่คิดอะไรนะครับดูโฆษณาไปเรื่อยๆก็สามารถสะสมลูก volleyball ได้แบบยาวๆแน่นอนต่อวันนะอันนี้ต่อวันเหมือนกันนะ ต่อมานะครับให้เราไปที่ Match Preparation นะครับผมนะอันนี้ก็คืออยู่ใน Tournament Mode ครับแต่ว่าไม่ใช่ Enter Tournament นะครับเป็น The Daily League ครับผมนะอันนี้สำคัญที่สุดแล้วนะครับก็คือมันฟาร์มได้ต่อวันนะครับวันละ2ครั้งนะครับครั้งละ35ลูกคือเจอ3ทีมชนะ3ทีมเท่านั้นนะต้องชนะ3ทีมเท่านั้นเนี่ยเราจะได้35ลูกถูกไหมซึ่งถ้าเราเนี่ยทำครบ2รอบนะครับก็คือเล่นทั้งหมดเจอ6ทีมอ่ะชนะ6ทีมได้35ลูกบวก35อีกทีนึงก็70ลูกนะครับรวมกับที่ดูโฆษณาไปก่อนหน้านี้อีกเป็น105ลูกอันนี้คือ1วันแล้วนะครับสำหรับ iPhone ด้วยนะครับแต่สำหรับ Android จะมีเพิ่มเติมกว่านี้นะครับผมนะอ่ะสรุปกันก่อนนะครับที่เราสามารถหาลูก volleyball ได้นะครับต่อวันก็คือจะมีจากการดูโฆษณา1แล้วนะครับแล้วก็จากการเล่น The Daily League ครับผมนะเป็น70ลูกบวกกับ35เป็น105ลูก สรุปแล้วประมาณนี้และก็ยังมีเอาโค้ดนะครับโค้ดจากที่ผมนะครับ จะให้ใน Discord นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อ่ะต่อมานะครับไม่ได้มีแค่การเล่นทัวร์นาเมนต์หรือการดูโฆษณาอย่างเดียวนะครับอันนี้สำหรับ Android เนี่ย ก็ยังมีการใส่โค้ดครับผมนะจะมีการให้โค้ดตลอดนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าเกม The Spike เนี่ยจะมีโค้ดมาทุกวันนะครับทุกๆบ่ายเลยนะครับมาตลอดนะครับมีโค้ดตลอดซึ่งผมเนี่ยก็ให้ไว้เหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพามาแล้วกันนะครับมาที่ช่อง YouTube ของผมนะครับให้ดูอ่ะคลิปล่าสุดคลิปไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นคลิปประกาศสำคัญเอาเป็นคลิปที่ผมเนี่ยอัดอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับผมนะให้เข้ามานะครับให้เราเลื่อนลงมาที่ตรงแสดงเพิ่มเติมตรงนี้ตรงใต้ description ใช่ปะ description นะครับจะมี link Discord อยู่ให้กดเข้าไปเลยนะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะ อ่ะเข้ามาที่ตรงนี้แล้วนะครับก็จะเป็น Discord ของช่องผมเองนะครับผมนะให้ดูที่มุมตรงนี้ครับให้เลื่อนลงมานะจะมีแชทที่พูดคุยกันนะครับเรื่องจีปาถะเรื่องเกมเรื่องอะไรก็ว่าไปครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกม The Spike เนาะแต่ว่าที่สำคัญคือโค้ด The Spike ตรงนี้ครับเห็นปะให้กดเข้าไปครับผมจะมีการให้โค้ดตลอดนะครับนี่ผมจะให้ทุกๆบ่ายเลยแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าจะพยายามให้ทุกวันเห็นปะ เนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆมีวันที่ผมให้พลาดด้วยนะครับนะน่าจะเป็นวันที่3นะครับผมลืมให้โค้ดไปแต่ว่าเนี่ยจะพยายามไม่พลาดนะครับให้โค้ดตลอดนะเห็นปะจะมีการให้โค้ดตลอดนะครับซึ่งการจะใส่โค้ดนะครับนี่เดี๋ยวผมสอนวิธีใส่ให้ copy โค้ดนะครับอันแรกนะครับมี2โค้ดนะนี่นะครับแล้วก็ดูหมายเหตุด้วยผมเขียนเอาไว้นะครับใช้ได้เฉพาะบน Android ไม่พร้อมใช้งานบน iOS หรือ Steam นะครับเนื่องจากข้อกำหนดในการให้บริการนะครับคูปองเนี่ยจะหมดเวลาตอน 15 นาฬิกาของเวลาเกาหลีนะครับผมนะซึ่งก็คือเราต้องรีบหน่อยนะครับจะใส่โค้ดเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปใส่นะ อ่ะมากันต่อนะครับสำหรับการใส่โค้ดนะครับสำหรับ Android เท่านั้นนะย้ำไว้ก่อนนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเข้ามาในเกมนะครับโค้ดที่ผมให้ไปมี2ตัวนะครับผมต่อวันนะนี่ ป้อนคูปองเนี่ยมันเขียนไว้ชัดเจนครับผมไม่ต้องมาสอนหรอกมั้งเนี่ยนะใช่ปะ เราก็ใส่โค้ดไปถ้าใส่ไม่ได้เนี่ยแสดงว่าโค้ดหมดอายุแล้วนะต้องรอวันถัดไปนะครับ อย่างผมเนี่ยน่าจะใส่ไม่ได้แล้วนะ อุ้ยได้นะครับได้ลูก volleyball เห็นปะ20ลูกเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ไปอีกครับ เป็นเท่าไหร่ อีก20ลูกโอ้โหได้40ลูกเลยโคตรโกงแสดงว่าเราสามารถฟาร์มลูก volleyball นะครับใน Android เนี่ย ได้วันละ145ลูกเลยนะ อ่ะ1อาทิตย์นะครับมี7วันลองคูณ7ดูนะครับคูณ7เท่าไหร่ 1,015 ลูกเราสามารถฟาร์มลูก volleyball นะครับ1อาทิตย์เนี่ย 1,000 ลูกเลยนะ โอ้โหดูโคตร โคตรจะเยอะนะครับผมนะบอกเลยนะฟาร์มลูก volleyball กันมันแน่นอนนะครับแต่ใน Android เท่านั้นนะโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับถ้าเป็นใน iPhone เนี่ยเราจะ เราจะได้แค่105ลูกใช่ไหมต่อวันนะครับถ้าเราคูณ7เข้าไปนะครับมันจะได้แค่อาทิตย์ละ735ลูกเองซึ่งน่าเสียดายมากครับ แตกต่างจาก Android สิ้นเชิงครับผมโอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะ ไม่มีโค้ดให้ใส่เหมือนกันเห็นปะแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าโค้ดเนี่ยมันได้ลูก volleyball อย่างเดียวไหมนะครับหรือว่าบางวันก็ไม่ได้ลูก volleyball หรือเปล่าแต่ว่าตอนที่ผมใส่โค้ดเนี่ยปัจจุบันก็คือได้ลูก volleyball 40ลูกเลยนะครับซึ่งแบบนี่มันได้เยอะกว่าดูโฆษณาอีกนะไม่ต้องเสียเวลาดูโฆษณาแต่ว่าดูโฆษณาก็ต้องดูด้วยนะไม่ใช่แบบเอ้ยใส่คูปองได้ไม่ดูโฆษณาดูด้วยนะครับเพราะถ้าคุณไม่ดูเนี่ยคุณจะพลาดนะครับได้35ลูกเลยนะจากที่คุณจะได้แบบควรจะได้ลูก volleyball เนี่ยวันละ145ลูกเนี่ยมันจะได้แค่ไม่กี่ลูกเองถูกปะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ครบทั้งหมดนะครับทำให้ครบทั้งหมดที่ผมบอกไปก็จะ ได้ลูก volleyball เยอะแล้วนะครับต่ออาทิตย์หนึ่งก็พันกว่าลูกเลยนะโคตรเยอะนะครับผมนะสำหรับ Android ใน iPhone ก็ไม่ต้องน้อยใจไปครับเพราะว่าผมก็ใช้ Android ใช้ iPhone เหมือนกันนะครับใครที่ใช้ iPhone ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าเราก็เหนื่อยกันไปตามๆกันนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นนะครับก็อย่าเพิ่งยอมแพ้กันไปสำหรับ Android ก็เหมือนกันนะครับผมนะถึงแม้ว่าจะฟาร์มลูก volleyball ได้เยอะกว่า iPhone แต่ว่า ก็อยู่ที่ความขยันด้วยเหมือนกันเนาะ นะครับงั้นวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again goodbye ครับผมนะ คลิปสั้นไปป่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำให้ยาวกว่านี้